สวัสดีเพื่อนๆนานาทุกคนนะผมพบกับผม Kong Panu นะครับผมวันนี้ผมก็พามาส่งเบ็ดลาวครับวันนี้ผมได้เหยื่อแมงชอนมาครับผม ได้ประมาณยี่สิบตัวได้เลยครับ นะ ได้มาแล้วครับผม ทำตาตายมั้งเลยครับ เบ็ดสิบบาทคันครับผมวันนี้ครับ ลองมาจัดเลยครับผมว่าได้ตัวไหมครับผม นี่ก็เวลาเย็นเลยครับผม ตรงหลังคืนแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวก็ ไปลงมือกันเลยนะครับผม เดี๋ยวมืดแรงแล้วครับวันนี้ครับ เนี่ยผมตรงตรงนี้ก่อน ตรงยาวไปเลยทีนี้ ได้เวลาแหล่เหยื่อได้เปลี่ยนนายตะกี้นะครับ เพื่อนๆนานาทุกคนนะครับผมเดี๋ยวผมขอตัวไป ตรงเบ็ดต่อนะครับผมเดี๋ยวได้ตัวเดี๋ยวผมได้ดูครับ <laughs> ไว้ บ้านดีนะรอบนี้ <laughs> เงียบแล้วลุดเลยมั้งอืมอืม กบ ปวดแมงจอนแล้วกบ นั่นนะครับมาตรงปลาครับแต่ว่าได้ กบกับผม สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมผมว่าป่ามเล่เบ็ดลาครับบัวจาครับผมไปโดนไหมครับวันนี้ครับ มาตรงซ้ำได้ที่เลยครับผม <laughs> เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับผม อันนี้เปล่าครับ นี่ครับเปล่าครับผม กินเหยื่อแล้วครับ ดูว่า เฮ้ยมันมีตัวครับ รถตัวเล็กตัวใหญ่แล้วครับอืมอืมอืม ชนครับ โดนเลยครับปลาช่อนล่างครับผม อืม ปลาอะไรครับ
Oh, come on.
ปลาโอน <laughs> ปลาอุ่นแล้วครับ เหยียบปลาดุกนะครับตัวนี้ ไปเล่กันต่อครับผมว่าได้ตัวไหม ไปว่ากันแล้วครับ วิ่งแรงครับ โอ้ โจรแล้วครับ โจรป๊อกครับโจรป๊อกครับ อะไรครับ โอ้ โอ้ย โอ้โห โอ้ ไม่เล็กครับตัวนี้ครับผม โอ้ มีไส้ครับมีไส้ครับตัวนี้ครับผม ผ่านครับตัวนี้ครับผม เพื่อนๆนานาทุกคนครับผม เหยื่อแมงช้อนครับเหยื่อแมงช้อนครับผม มันที่โดนครับผม หมดแล้วครับ ปลาดุกแล้วครับผม กินเหยื่อแมงช้อนแล้วครับ ละลายดิ้งครับผม <laughs> เล็บเล็บเล่าล้าวครับ สองคันนี้ครับผม เงียบเลยครับ เงียบกริบครับผม เลยครับผม ปักทึ่งกันเลย เงียบกริบครับ โอ้ ปลาดุกติดอยู่ โอ้เดี๋ยวลุดเดี๋ยวลุดเดี๋ยวลุด อ่า โอ้เล่าครับ ลุดุกลุดุกครับผม เงียบมาเพื่อเงียบตัวมันเล็กครับ เพื่อนเลยครับติดนิดเดียวนี่ครับตัวนี้ครับ ดูครับ ตัวนี้ครับผมซื้อว่าแค่ได้อยู่ครับ ก็พอประมาณครับผม ก็อยู่ได้ไปสองวันสามวันแหละถ้าคนกินไม่มาครับผมกินวันเสวันเส <laughs> ผมก็ขอบคุณเพื่อนๆนานาทุกคนนะครับผมที่ดูคลิปวิดีโอผมนะครับผมว่ากดติดตามเลยกดกระดิ่งให้ผมตั้งหินนะครับผม กดไลค์ให้กำลังใจผมหินนะครับผมเพื่อผมได้ทำคลิปนานนะครับ วันนี้ผมก็ได้ไม่มานะครับผมทงกับเหยื่อแมงชน ทงไปชิบปากกันครับผมได้ไม่กี่ตัวครับ เหมือนหวาเละ <laughs> เรื่อยๆครับ ปลามันอยู่ในน้ำครับเรามันอยู่บนบล็อกเราไม่รู้ว่ามีตัวไม่มีตัวครับถงมั่วๆไปก่อนนี่ครับขาดหวะ <laughs> เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปเล็บปลาครับว่าได้กี่ตัวแล้วตรงไว้มาแต่ว่ากันครับ <laughs> ว่า พอใช้ได้ไหมนะไปครับผม ครับผมเพื่อนๆครับ นี่ครับผมก็ทงมา สองวันครับปลาแกได้ครับผมปลาจอน นี่ใช้เยอะอิดกับจอนหัวเล่มครับ คือปลากระสงอ่าไม่รู้กระสงนะเนี่ย จอนหัวเล่มครับผม นี่จอนธรรมดาครับ อืมอืมอืมไปเร็วตรงข้าวครับ บ้านผมเรียนะ อันนี้หัวมันเล่ม พอยังมีมั้งนะครับไปบ้าน ว่านานาก็ติดตามด้วยกันนะครับผมผมลาไปก่อนนะครับบายบายนะครับ